สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ กับเพจ Suzuki ทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซโบวี่นะคะ วันนี้จะพาไปชมรถแต่งสวยๆกันอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ทีละคันว่ามีแต่งแบบไหนบ้าง แล้วก็มีสีอะไรบ้างใส่ชุดแต่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวเราจะไปกันแบบว่าทีละคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นชุดแต่งสปอร์ตนะคะ สปอร์ต Japan ค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นลายแบบว่า คล้ายๆแบบสไตล์แบบมินิคูเปอร์นะคะ แต่งแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีรถนะคะก็จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ วันนี้โบวี่มาไลฟ์ให้ลูกค้าดูเนาะลูกค้าที่อยู่ในเพจนะคะ สามารถดูในไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ เรามีแต่งอุปกรณ์จริงนะคะ ของเรานะคะมีสำนักงานแต่งรถอยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ได้นำรถลูกค้าออกไปด้านนอกแต่อย่างใดค่ะ มี คนนะคะก็คือร้านนะคะ เอาล้อนะคะมาใส่ให้เลยเนาะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นล้อแม็กเป็นแบบก้านแบบนี้เลย แล้วก็ตัดกับสีแดงนะคะ สวยแล้วก็ดูสปอร์ตเท่มากๆเลยค่ะ แต่ละคันนะคะแต่งไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคันไหนแต่งเป็นแบบไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะคันนี้ก็จะใส่แม็กประมาณนี้เนาะ สำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็แนะนำเป็น Suzuki Swift เลยค่ะ คันนี้แต่งจัดเต็มแล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถยนต์ใหม่ป้ายแดงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู คันนู้นกันเลยว่ามีแต่งอะไรนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Swift GL ค่ะแรปสติกเกอร์แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยน เป็นแบบขอบ 15 นะคะ สีดำค่ะ ตัดกับสีแดงแล้วก็สีดำเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูสปอร์ตด้วยเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นกันด้วยนะคะ วันนี้ก็พักเที่ยงใครทานข้าวกันแล้วบ้างเอ่ยทานกับอะไรคะนี่วันนี้มี ช่างนะคะมาติดตั้งล้อแม็กให้ลูกค้านะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันค่ะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ ก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ใส่เป็นชุดแต่งBBT ค่ะ V2 สปอยเลอร์ยกนะคะ เป็นแบบ สวยมากๆ แล้วก็มีลิ้นหน้าสปอยเลอร์ยกนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวพาสเทลค่ะ สีพาสเทลนะคะ มีทั้งสีเขียวสีชมพูนะคะ แล้วก็สีอื่นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมสีครีมกันค่ะ สำหรับสีครีมนะคะ คันนี้ก็ ใช้เงินออกรถนะคะ 39,999 ค่ะ ก็จะได้แต่งแบบนี้เลย ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าลูกค้าผ่อน 99 งวดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่ามีแต่งอะไรนะคะ เบาะหนังนะคะ ตัวนี้ใส่เบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะหนังสีส้มตัดกับสีครีมค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะดูรถนะคะ อยากจะทดลองขับนะคะ ก่อนตัดสินใจก็มาที่ Suzuki บางบัวทองได้เลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูสีขาวอีกคันนึงค่ะ มันมีสีขาวอีกคันนึงที่ว่าเป็นชุดแต่งสปอร์ตนะคะ นี่ค่ะ ชุดแต่งสปอร์ต10 Japan นะคะ สีขาว เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ แล้วก็กระจังหลัง เดี๋ยวเราไปดูสปอยเลอร์แบบยกสูงแบบเท่ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สปอยเลอร์แบบยกสูงนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูด้านในว่ามีเบาะสีอะไร เปิดได้ไหมเอ่ย นี่เบาะสีแดงนะคะ สวยมากๆ งานดีมากๆเลยค่ะ มีการรับประกันด้วยนะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นคันสีดำนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือ นำไปล้างนะคะ ขัดเคลือบทำความสะอาดค่ะ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะคะโบวี่ก็อยู่ที่ Suzuki บางบัวทองนะคะ ซึ่งเป็น dealer ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไป รอรถคันนี้ล้างนะคะ แล้วก็วันจันทร์นะคะ จะไปส่งรถที่ลูกค้า เสียงแหบนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขออภัยด้วยค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ